สวัสดีค่ะ ตรงปกเลยนะคะ นี่คือมอเตอร์เครื่องสีข้าวสามแรง จะมาบอกวงจรนะคะ และบอกว่าการทำงานของสวิตช์ตัวนี้ แล้วก็ถ้ามอเตอร์ใครที่มีปัญหานะคะ ท่านต้องเช็คยังไง แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าสวิตช์มันมีความสกปรกไหมนะคะ ท่านควรจะดูแลรักษาไหมนะคะ นี่นะคะ มอเตอร์ตัวนี้พันขดลวดทองแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เราจะมาอธิบายวงจร เขียนวงจรให้ท่านดูด้วยนะ นี่นะคะ เขาทำงานได้ปกตินะคะ
การสตาร์ทใหม่ต้องให้หน้าทองขาวเขาดังแป๊กก่อนนะครับ เพื่อที่จะเขาจะได้เตรียมสตาร์ทได้นะครับ นี่นะครับ ดังแตกแล้วนะ นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ โอเคนะครับ ใครอยากรู้วงจรสวิตช์สับซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวาทางหมุนตามเข็มทวนเข็มนะครับ นี่นะครับก็จะบอกวงจรนะครับ อันนี้ถอดปลั๊กเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนมอเตอร์พวกนี้เขาจะสกปรกนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครใช้ไปนานๆ เวลามอเตอร์เขาสับไม่เต็มนะครับ วงจรไฟเข้าไม่ครบทุกเส้นนะครับ เขาก็จะไหม้ง่ายนะครับ เวลา ถ้าว่างๆก็ถอดชุดนี้ออกนะครับ ใช้ลมเป่านะครับ ลมเป่านะครับ นี่นะครับ ก็จะมีเศษพวกนี้นะ พวกนี้คือเศษฝุ่นที่อยู่ในตัวนี้ทั้งหมดนะครับ
เนี่ยค่ะเพราะว่าเป็นมอเตอร์เครื่องสีข้าว มันก็จะมีพวกลำพวกอะไร
นี่นะครับ
เห็นไหมคะ
เราต้องใช้ลมเป่าด้วยนะครับ ลมเป่าทำความสะอาดนะครับ
ทำความสะอาดก็ไม่ยากนะคะ
ตัวที่ดำๆนี่ก็คือเขาจะมีรอยอาร์คนะครับเนี่ยนะ ก็คือไอ้ลำเข้าไปแล้วพอไฟทำงานเขาก็จะไหม้นะครับ เป็นรอยอาร์คนะ
อันนี้ไม่ดีนะคะเนาะ
ครับ ขาที่ใช้ทั้งหมดก็จะมีไฟสองเส้นนะครับ ไฟสองเส้นก็คือไฟนี้นะครับ ไฟเข้าสองเส้นนะครับ ก็จะเป็น เอ็น แอล เอ็น แอล เข้าตำแหน่งนี้นะครับ เอ็น แอล เข้าตำแหน่งนี้ ส่วนมอเตอร์สี่เส้นนะครับ นี่นะครับ ก็ ยู หนึ่ง ยู สอง
เดี๋ยวนะคะ อยู่หนึ่งใหม่ค่ะ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย
ยู หนึ่ง สีน้ำเงินนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือตำแหน่ง ยู หนึ่ง ยู สอง ก็คือสีเหลืองนะครับ ยู หนึ่ง น้ำเงินอยู่ไหน นี่นะครับ นี่คือ ยู หนึ่ง นะครับ สีเหลือง ยู สอง นี่นะครับ ยู สอง อ่า ต่อไปก็ ก็จะเป็น วี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ แซด สอง นะครับ วี หนึ่ง สีขาวอยู่ไหน อยู่นี่นะครับ แซด สอง อยู่ไหนนะครับ แซด สอง แซด สอง สีดำ แซด สอง สีดำก็อยู่นี่นะครับ แซด สอง วี หนึ่ง ยู หนึ่ง ยู สอง นะครับ ยู หนึ่ง ยู สอง แล้วก็ วี หนึ่ง นะครับ ยู หนึ่ง วี หนึ่ง แล้วก็ ยู สอง แซด สอง นะครับ ตัวนี้นะ แซด สอง ก็คือตำแหน่งนี้นะครับ เอามาจากไหนครับ เอามาจากวงจรที่อยู่ตรงนี้นะครับ วงจรตรงนี้นะครับ
คือ nameplate นะ
อ่ามันจะได้ตรงกันนะครับ เนี่ยนะครับ ตำแหน่ง แซด สอง วี หนึ่ง นี่คือเป็นชุดสตาร์ทนะครับ แซด สอง วี หนึ่ง เป็นชุดสตาร์ท ยู หนึ่ง ยู สอง เป็นชุด run นะครับ ส่วนไฟก็เป็น เอ็น แอล นะครับ เข้าตำแหน่งนี้นะครับ ใครมีสวิตช์รุ่นนี้ ถ่ายตามนี้แล้วก็ใส่ตามนี้ได้เลยนะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นหมุนตามเข็มนะครับ หมุนตามเข็มเขาจะลง หนึ่ง สอง สาม นะครับ หนึ่ง สอง สี่ นะครับ เขาจะลง อันนี้สามไม่ลงเนาะ ห้า ห้าก็ไม่ลงนะครับ หมุนตามเข็มจะลง หนึ่ง สอง แล้วก็สี่นะครับ ตัวหน้าคอนแทคเนี่ยนะครับ โฟกัสเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อันนี้อยู่ตรงกลางนะครับ
ไหนคะ
อันนี้คือเขากดลงไปแล้วนะครับ เห็นนะ เดี๋ยวอยู่ตรงกลางใหม่กันครับ อันนี้คือขึ้น
เห็นอยู่ใช่ไหมในกล้องหนูไม่เห็น
ขึ้นมาตรงกลาง อ่ะ กดนะครับ เดี๋ยวเขาขยับ
ไม่ได้ใส่แว่น
อันนี้นี่ตรงกลางนะครับ อันนี้ก็เขาจะขยับลงแล้วนะครับ นี่นะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็สี่นะครับ ลงนะ ส่วน สามกับห้าจะไม่ลงนะครับ อันนี้คือ คือ ตามเข็มนะครับ อ้าว ถ้าทวนเข็ม ทวนเข็มจะเป็นหนึ่ง สาม ห้านะครับ ทวนเข็มจะเป็นหนึ่ง สาม ห้านะ มองที่สปริงก็ได้ครับ ตัวไหนที่สปริงมัน ยาวๆ คือเขากดลงไปนะครับ นี่นะครับ หนึ่ง สาม ห้า อ่า นี่นะครับ ก็ตัวนี้จะหมุนทวนเข็มนะครับ ตำแหน่งที่หนึ่งนี่เขาจะต่อไว้ตลอด ตำแหน่งที่หนึ่งคือตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่ง ที่ วี สอง นะครับ ตำแหน่งที่หนึ่งคือ วี สอง นะครับ เส้นสี เส้นสีเขียวนี่นะครับ เขาจะต่อไว้ตลอดนะ ส่วนตำแหน่งที่ ที่สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยเขาจะสลับกันลงนะครับ เป็น เป็นชุดนะ ชุดเดินหน้าถอยหลังนะครับ เดี๋ยวจะวัด เสียงให้ดูนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เขาอยู่ยังไงเอ่ย ตอนนี้เขาอยู่อย่างนี้นะครับ ตอนนี้เขาอยู่แนว เหลืองกับดำ เหลืองกับดำแสดงว่าเขาอยู่แนวนี้นะครับ เขาอยู่แนวนี้นะ เป็นหมุนตามเข็มนะครับ ถ้าตามสัญลักษณ์นี้นะ ตามเข็มแต่ ตัวตัวนี้ตามเข็มหรือเปล่า อ้าวตัวนี้ทำไมส่วนกัน แต่ว่าตัวนี้ ตัวนี้คือตามเข็มนะครับ แต่ในวงจรตัวนี้ คือตามตามเข็มมันอย่างนี้นะครับ ก็คือตัวสวิตช์ กับตัววงจรมันอาจจะสลับกันนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็คือหมุนตามเข็ม ก็จะมี แนวนอนนะครับ แนวนอนนะ แนวนอน อันนี้จะอธิบายสำหรับคนที่เข้าใจนะครับ คนที่ไม่เข้าใจก็อาจจะมาหาข้อมูลได้นะครับ ตอนนี้จะเป็น แนวตั้งนะครับ โอเค ถ้าแนวนี้เหลือง เหลืองกับดำเป็นแนวนอนเนาะ ถ้าเหลืองกับดำชนกันนะครับเนี่ยในกรณีเหลืองกับดำคู่นี้นะครับ เขาเชื่อมกันเขาจะเป็น เนี่ยนะครับ เขาก็จะเป็นแนว เหลืองกับดำเชื่อมกัน เขาจะเป็นแนวนอนนะครับ ถ้าเป็น ดำกับน้ำเงินเชื่อมกัน เขาจะเป็นแนวตั้งนะครับ ดำกับน้ำเงิน เดี๋ยวจะปรับมาอีก นี่นะครับ สวิตช์พวกนี้วงจรเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นแนวตั้งนะ เขาจะได้คู่เฉียงเฉียงอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าใครได้สวิตช์มาต่อไม่ถูกสายหลุดสายหายอะไรก็มาไล่ต่อวงจรตามนี้ได้เลยนะครับ ถ้าปรับปุ๊บก็จะหายไปนะครับ นี่นะ โอเค นี่นะครับ โอเคนะครับ ถ้า แนวนอน อ่าแนวนอนปุ๊บ ตัวนี้จะเป็นแนวนอน อ่าโอเคนะครับ หวังว่าจะ หวังว่าพอจะเป็นข้อมูลได้บ้างนะครับ ตัวนี้นะ ก็ช่างก็จะเขียน mark ให้เขียนขึ้นมาเองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ครับ
คือจะได้เข้าใจง่ายๆเนาะ
ครับผม ถ้า ถ้าตอนนี้ ถ้าตอนนี้ถ้าเป็น ถ้าเป็นแนวนอนนะครับ เขาจะใช้สวิตช์เขาจะใช้หนึ่ง สาม ห้า นะครับ ถ้าเป็นแนวตั้งเขาจะ ถ้าเป็นแนวตั้งเขาจะใช้หนึ่ง สอง สี่นะครับ เดี๋ยวช่างเขียนให้เลย หนึ่ง สอง สี่ กับหนึ่ง สาม ห้านะครับ ตัวสวิตช์นะครับหนึ่งช่างนับจากไหนนับจากด้านหลังนะครับทำไมต้องนับหนึ่งจากตรงนั้นนะครับเพราะว่า ช่างนั่งอยู่ฝั่งทางนี้เนาะก็เลยตัวเนี้ยเขาจะทำงานตลอดเวลานะครับเขาจะต่อไว้ตลอดเวลาเขาเป็นขา วี สอง นะครับ ไม่ว่าพวกนี้จะสลับกันไปยังไงแต่ขานี้ก็ยังจะต่ออยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ
ก็เมียช่างหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านที่กำลังหา ข้อมูลตรงนี้อยู่นะคะ ยังไงก็ช่วยฝากแชร์ด้วยค่ะ ที่สำคัญเลยกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเมียช่างนะคะ ช่างทองมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
สามห้าแนวนอน นี่ก็เป็น ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ กับสาระดีๆที่ท่าน ควรรู้หรือที่ท่านกำลังหาอยู่นะคะ ก็อาจจะได้ในช่องเมียช่างนะคะ กดติดตามไว้เลยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ